มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อจ้า ลาบเป็ด ต้มเป็ด ส้มตำปลาเผา กุ้งเผาค่ะ มีทุกอย่างอาหารตามสั่งค่ะ ลูกค้าผู้น่ารักมากินลาบเป็ดวุธกาฬสินธุ์จ้า อื้อหือ มีแต่คนสวยๆจ้า
ร้อนเวอร์
มากินลาบเป็ดวุธกาฬสินธุ์จ้า
ฮ้อนเวอร์ฮ้อนเวอร์
สั่งอาหารอยู่ค่ะ เดี๋ยวอาหารกำลังจะมา
อ่า ผักอยู่ใน
นอนลงสวนมื้อนี้
อาทิม
นี่ค่ะ มาสั่งลาบเป็ดวุธกาฬสินธุ์กินมาเก็บผักเองค่ะ นี่มีผักหยังแน่เนาะสาว
ผักบุ้งค่
มีผักบุ้ง
ๆ อันนี้ผัก
ะ
ค่ะ
บุ้ง
แล้วก็
ผักบุ้งจีน
แล้วก็
ผักซีลาว
ผักชีลาว
แล้วก็อิหยังอีกอะแล้วก็ผัก
เอาไข่นี่ กลางหุ้มแดงๆนี่ โอ้ผู้สาวทั้งใดวะ ย่านแดดตัวนี้
ย้านแดดเวอร์ แต่ว่าก็อยากกิน
อืม
เอาผักอันนี้ไหมปุ๊ก
อันนี้ผักบุ้ง
ผักกาดอยู่ไสอะ
นี่
เอาไปกินกับส้มตำ
ค่ะผักขึ้นช่าย ผักขึ้นช่าย เฮาใส่กับแกงจืดแม่นบ่ ใส่ยำ
ใช่ยำกับ
ใส่ยำแล้วก็
อืม
แกงจืด
แกงจืดยายเขาเจ้ามีส้มตำบ่นี่
อันนี้เฮาไปกินกับหยังค่ะ
อันนี้เอาไปกินกับลาบเป็ดจ้าแซ่บคือกันจ้า
ก็ได้เนาะก็แซ่บคือกัน
จ้ะ
อืม
เขาเจ้ามีส้มตำบ่นี่ยาย
มีค่ะ
มีสั่งแล้ว สั่งส้มตำสั่งลาบเป็ด
เลิศที่สุด
ต้มปลา แล้วก็
เอาไปเอาไปใส่ต้มปลาก็อร่อยค่ะ
ทอด
คนละมาคนละกินหมดแล้วแบบนี้
เออ ผักปลอดสาร ผักปลอดสาร มากินลาบเป็ด ก็ได้กินผักปลอดสาร ผักขึ้นช่ายค่ะ หลายหลาย ผักโหระพา ใบกะเพรา
ค่ะ
ป๊าดงาม
โอ้ my god
มากค่ะ
สวยมากเลย
สวยมากเลย คนหรือผักคะ
ผักค่ะ <laughs> คิดอยู่นาน
เหรอคะ นี่ อุ๊ย ผักเป็นตากินแซ่บ
ม่วนใช่แต่มาหงชวาบชวาบ
อืม
ป๊าด
งามเนาะ
สวยอ่ะ
อันนี้มันต้องถอนบ่ที่
ข้างๆ ข้างๆกันมีผักขึ้นช่ายค่ะ เพิ่นปลูกหลายอยู่ บ้านวุธกาฬสินธุ์ค่ะ น่าอยู่มาก บรรยากาศดี ข้างๆบ้านก็ปลูกผักค่ะ หันยายเลาปลูกผักหน้าบ้าน มาทางนี้ก็เป็นซุ้มนั่งกินอาหารค่ะ ให้เบิ่งรอบๆค่ะ เบิ่งรอบๆนี่ก็ปลูกผัก อันนี้เป็นผักชี ผักชี ผักชีหอมบ้านเราไหมคะ ผักผักบุ้ง ผักขึ้นช่าย ผักโหระพามาทางนี้ค่ะ หลายแรง เป็นตาสะออนค่ะ ผักงามงาม ผักปลอดสารทางนี้ ผักชีที่เก็บเมื่อกี้นี่ค่ะ แล้วก็ผักขึ้นช่าย บรรยากาศหน้าบ้านก็จะร่มรื่น ข้างๆนี้ค่ะ มีโต๊ะให้นั่ง แล้วก็เก็บผักเอง ผู้สาวเก็บผักให้กินคือเป็นตาแซ่บแท้น้อมื้อนี้เนาะ เก็บผักหยังจ้า
เก็บผักกาดจ้า ไปกินกับลาบเป็ดจ้า
ไม่เห็นหน้าสาวๆเลย ฮัลโหล <laughs> แปลงนี้เป็นผักกวางตุ้งค่ะ อยู่หน้าร้านเลย
ฮะ
ผักกาดกวางตุ้ง
เอาเขาเอิ้นจั่งซั้นติ
Yes sir อยู่ข้าง อยู่ข้างแปลงผักก็จะมีคลองค่ะ นี่ แต่ว่า เอ่อ เพิ่นบ่ปล่อยน้ำแหมค่ะ จากเขื่อนลำปาวเพิ่นบ่ปล่อยน้ำ เป็นคลองหน้าบ้านเลย นี่ อันนั้นเพิ่นปล่อยน้ำมาก็สิบรรยากาศดีอีกแบบหนึ่งค่ะ อันนี้กำลังกล้าผักหยังน้อนี่ อ๋อ ผัก ผักชีหอมค่ะนี่ ผักชีหอม อืม มีตะไคร้ ปลูกตะไคร้รอบๆ นี่ค่ะ ต้นหอม แล้วก็จะเป็นทางเข้า ทางเข้ามาร้านค่ะ ทางเข้ามาบ้านวุฒิ อืม ลาบเป็ดมาแล้วค่ะ ลาบเป็ดวุธกาฬสินธุ์ อืม เดี๋ยวแซ่บ หิวข้าว บ่ายโมงแล้วตอนนี้ ป๊าด ผักเก็บจากสวนใหม่ๆเลยค่ะ มา มากินข้าวเที่ยงนำกันจ้า
ขอบคุณค่ะ
ข้าวร้อนๆอยู่เด้อ
บรรยากาศดีค่ะ
จ้า
อ้าสิแซ่บ
ต้มปลายั่วๆจ้า เอ้ย มันจะแซ่บอุบาท อันนี้ส้มตำ ส้มตำรสเด็ด ต่อมาก็เป็นทอด เมนูทอดค่ะ อันนี้ขอบอกสุดยอดค่ะ แซ่บที่สุด ทอด เขาเอิ้นหยังฮะ ทอดหัวปีก
ติดต่ออะไรไม่ได้ว่า
เอฟ ซี วุธกาฬสินธุ์มาแล้วค่ะ มาอีกแล้ว
นี่ได้ติดมากี่ลาย
มาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
เท่าไหร่
แต่ตา
เอาน้ำข้าง
ยังมีอยู่ในในหินนี่นี่นะ
แซ่บปะจ๊ะ
พี่ว่าแบบผักกาดหินมันจะใส่
อร่อยมกมก
อร่อย
เหลือต้นหนึ่ง
อร่อยมุกมุกเลย
อร่อยมากๆ
แซ่บจ้า
แซ่บคักแซ่บคักโอ
แบบคักเรียกนะ
้
นิ้วม้วนผักกันนะ
อิ่มอิ่มอิ่ม
เดี๋ยว
ได้กินลาบเป็ดสักค่อยอ่อนผักสะเดางาม
พักนี้ก็กินมันบ่เท่าแม่
เนาะคนละรสชาติ
กินผักนี่ล่ะแม่
กรอบเด้ แล้วก็บ้านไม่บ่ยากคราวเดียวก็ยัง
นี่
บ่ สองอาทิตย์เขาก็ได้เก็บดอก
เก็บผักไว้ให้ลูกค้า ลาบเป็ดตอนแลงค่ะ ลาบเป็ดตอนเย็น นี่ เก็บผักใหม่ๆสดๆให้ลูกค้าเลยค่ะนี่ ผักปลอดสาร
ตีนแห้งก็ว่าได้
กรอบบ่ยาย
มันกรอบ
อืม
เห็นบ่ตีนแห้งก็มุนเลย กินบ่ได้คิดเลยเนาะ
โอ้ย กินบักหลายว่าหั้น กินแซ่บคักยาย
มันกรอบพร้อมเนี่ยใบ
นี่ค่ะกรอบๆ
เอาไปกินแลงนำแม่นั่น
เอ้อ ได้หลายแล้วค่ะ
อือฮึ
สั่งลาบเป็ด
เอาชุดนึงยังไงอยู่
ลาบเป็ดมาตั้งหน้าบ้านค่ะ นี่ ลูกค้ามาซื้อลาบเป็ด มาซื้อลาบเป็ด ผู้บ่าวมาซื้อลาบเป็ด เพิ่งตั้งค่ะ ตอนแลง
จ้า หายังปืนบ่ ปืนบ่ทันได้ถือออกมา
ลาบเป็ด
เดี๋ยวเดี๋ยว